HSeason แจกพิกัดดูการแสดงโดรนสะพานพุทธในวิจิตรเจ้าพระยาปีนี้นะครับ ไปดูจุดไหนทำเลดีตามคลิปนี้มาเลยครับ แชร์คลิปนี้บอกเพื่อนด้วยนะครับ จะได้ไปหาทำเลจุดยืนที่ดูโดรนได้อย่างสะดวกที่สุดนะครับ
ก่อนอื่นเรามาดูตารางจัดงานกันก่อนนะครับ การแสดงโดรนเนี่ยมีการแสดงหลายจุดนะครับในงานวิจิตรเจ้าพระยา ที่เป็นระดับไอคอนแลนด์มาร์คก็คือสะพานพระพุทธยอดฟ้า โดยจะมีการจัดแสดงโดรนทุกวันศุกร์และวันเสาร์ตลอดเดือนพฤศจิกายนถึงกลางธันวาคมเลยนะครับ โดยการแสดงโดรนจะเริ่มต้นการแสดงเวลา สองทุ่มสี่สิบห้า ตรงนะครับ การแสดงโดรนในวันศุกร์และวันเสาร์จะมีข้อแตกต่างกันนะครับ ตรงนี้เช็ครายละเอียดให้ดีๆครับในวันศุกร์จะแสดงโดรนโดยมีโดรนเข้าร่วมการแสดง ห้าร้อย ลำนะครับ และในวันเสาร์จะมีโดรนทำการแสดง หนึ่งพัน ลำนะครับ ดังนั้นในวันเสาร์จะมีการแสดงโดรนที่สร้างรายละเอียดของภาพได้สูงกว่านะครับ สำหรับพวกเราถ้ามีเวลาดูโดรนเพียงครั้งเดียว แนะนำให้เลือกไปดูในวันเสาร์ สองทุ่มสี่สิบห้า นะครับ จะได้เห็นความอลังการของการจัดแสดงโดรนอย่างสวยงามครับ สำหรับทำเลที่จะไปดูโดรนในบริเวณสะพานพุทธนะครับ แนะนำเลยนะครับ ถ้าพวกเราไปโดยรถไฟฟ้าหรือรถเมล์นะครับ ก็สามารถลงรถไฟฟ้าที่สถานีสามยอด และเดินมาบริเวณสะพานพุทธครับ ซึ่งจุดที่ใกล้ที่สุดเนี่ยก็จะเป็นตลาดยอดพิมาน ซึ่งเป็นสถานที่เอกชนครับ อาจจะต้องมีการตีตั๋วบัตรเข้าไปเล็กน้อยนะครับ ข้างในก็จะมีอาหารเครื่องดื่มจำหน่ายอีกที่หนึ่งแนะนำเลยนะครับ สำหรับพวกเราที่มาจากสถานีรถไฟฟ้าสามยอด ให้เดินข้ามสะพานพุทธมาฝั่งธนบุรีครับ บริเวณนั้นจะมีถนนริมเขื่อนเจ้าพระยานะครับ จากเชิงสะพานพุทธไปยังวัดกัลยาณมิตร ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นถนนคนเดินมีความยาวกว่า ห้าร้อย เมตร สามารถยืนจากบริเวณนั้นได้ครับ และพวกเราที่ขับรถยนต์ไปให้มาจอดรถที่จุดนี้ครับ ที่ลานจอดรถวัดกัลยาณมิตร มีที่จอดรถมากกว่า สามร้อย คัน สำหรับตำแหน่งการดูโดรนที่ได้มุมที่ดีที่สุดนะครับ แนะนำจุดนี้ครับ ตามมาเลยครับ ถนนคนเดินริมเขื่อน หน้าวัดกัลยาณมิตรครับ ทำเลที่ดีที่สุดก็คือตรงจะงอยทางเดินตรงนี้เลยครับ เหตุผลหลักๆก็คือว่าอยู่ด้านหน้าสะพานพุทธที่การแสดงโดรนแปลอักษรเราจะสามารถเห็นได้ชัดเจนที่สุดนะครับ แล้วก็บริเวณนั้นเนี่ยด้านหน้าที่เรายืนดูอยู่เนี่ยจะมีโอกาสเรือนำเที่ยวจะบังทัศนียภาพน้อยมากนะครับ เพราะว่าจุดนั้นจะเป็นบริเวณที่ทางเจ้าท่าจะกันไม่ให้เรือเข้าใกล้บริเวณสะพานพุทธนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่สวยมากๆครับ ถ้าเราจอดรถที่วัดกัลยาณมิตร โป๊ะท่าเรือวัดกัลยาณมิตรก็เป็นจุดหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงนะครับสำหรับพวกเราที่จะไปชมการแสดงโดรนควรจะไปล่วงหน้าก่อนประมาณอย่างน้อยที่สุด สิบห้า นาทีนะครับ สำหรับพวกเราที่ต้องการยืนริมแม่น้ำและช่างภาพนะครับ ควรไปก่อนเวลา หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ จากการที่สอบถามช่างภาพหลายท่านเนี่ยบางท่านก็มีการจับจองพื้นที่ริมแม่น้ำหรือทำเลที่ดีเนี่ยตั้งแต่ สี่โมงเย็นแล้วนะครับ สำหรับการแสดงโดรนในงานวิจิตรเจ้าพระยา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็มีหลายจุดที่น่าติดตามนะครับ สำหรับพวกเราที่ได้ไปชมกันแล้วเป็นยังไงบ้าง เล่าสู่กันฟังครับ แล้วกดติดตาม HSeason แล้วก็แชร์คลิปนี้บอกเพื่อนๆเราด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูโดรนด้วยความสุขกันครับ
จับใจศาลาริมน้ำมีเงาใครรำไฟสะพานส่องสลับจังหวะ